สวัสดีเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง วันนี้แม่เจ้านางจะมาเยียะหยัง คั่วผักหมเจ้า คั่วผักหมนี่ ผักหม หรือผักขมนี่เองเน่อ ใส่อะหยัง มีข่า มีกระเทียม มีหอมแดง มีพริก พริกใส่เต้าเอี้ยเจ้า เพราะว่าแม่เจ้านางกิ๋นเผ็ดบ่ค่อยได้ มีซอส ซอสเจ ไข่ แค่นั้นนะเจ้า เดี๋ยวมาดูหน้าต๋ากั๋น เดี๋ยวเฮาจะมาโขลก โขลก โขลก โขลกน้ำพริกนะเจ้า เดี๋ยวมาดูกั๋น เอาทุกอย่างมาต๋ำเจ้า โขลก โขลก โขลกรวมกั๋นนี่เจ้า เดี๋ยวใส่มันแหลกแหมหน้อย เดี๋ยวก็เฮาใส่หอมแดงเข้าไปนะเจ้า ต๋อนนี้มาลงกระทะผัดน้ำพริกแล้ว ใส่ซอสลงไป เดี๋ยวเฮาใส่ไข่ทีหลังนะเจ้า ป้อแม่ปี้น้องเจ้า ตะเกียบผัดโอะโจะ แต่เดี๋ยวนี้ เปิ้นฮ้องว่าหยัง มันหยอบ เดี๋ยวเฮามาผ่อหน้าต๋าเวลาใส่ไข่ไปแล้วนะเจ้า หน้าต๋าคั่วผักหมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า